สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้าน พบกันแบบนี้เช่นเคยเลยนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ เพียงแค่ท่านผู้ฟังหมุนคลื่นมาที่สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็พบเราได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้ผมชมชอบเอ้โฉม รับหน้าที่ดำเนินรายการ แต่ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับ
มีคู่หูอีกคนหนึ่งครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม นัฐพงษ์ เทพพรหมมาครับ
ก็เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็ได้นำเสนอเรื่องปัญหากฎหมายจากการไปตราชูสัญจรกันนะครับผมซึ่งก็ยังไม่จบครบถ้วนกันดีนะครับ ฉะนั้นแล้ววันเสาร์นี้เราก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับว่า คุณสุมิชัย จะพูดประเด็นใดกันต่อไปนะครับ
ครับผม ครับ
และคุณนัฐพงศ์ก็เป็นผู้ที่ไปสัมภาษณ์คุณสุมิชัยมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผมแล้ว เสาร์นี้คุณสุมิชัยจะพูดรายการแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับเผื่อท่านผู้ฟังจำไม่ได้ ว่าวันเสาร์ที่แล้วคุณสุมิชัยได้พูดถึงประเด็นอะไรไปบ้างเราก็ขอทวนให้ ก่อนกันดีกว่านะครับว่า คุณสุมิชัยได้พูดประเด็นใดกันไปบ้าง
ครับผมจัดทวนนะครับว่าเสาร์ที่แล้วคุณสุมิชัยได้พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างนะครับ ครับสำหรับวันเสาร์ที่แล้วนะครับคุณสุมิชัยนะครับได้พูดถึงการจัดการป่าไม้ภายในประเทศนะครับแล้วก็ความเป็นมาของพระราชบัญญัติป่าไม้ป่าสงวนแล้วก็อุทยานแห่งชาตินะครับ ส่วนในอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึง เรื่องอะไรครับคุณชมชอบครับ
เรื่องอะไรนะครับขอเชิญท่านผู้ฟังไปฟัง ที่ไปสัมภาษณ์คุณสุมิชัยกันเลยนะครับเชิญครับ
ครับ จะสนุกสนานยังไงก็ติดตามรับฟังกันเลยนะครับครับและ จากข้อเท็จจริงนะครับที่ ได้มีการประกาศพรบป่าไม้ทับพื้นที่ของชาวบ้านนะครับคุณสุมิชัยมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือกฎหมายเนี่ยฐานคิดของกฎหมายแต่ต้นเนี่ยนะครับมันไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คือถ้าเขาคิดว่าจะอนุรักษ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้ว เข้าใจถึงความเป็นอยู่ที่แท้จริงของประชาชนที่อยู่นั้นเนี่ยคุณก็ถ้าคุณสำรวจและรับรองสิทธิ์เขา นะครับในรูปแบบอะไรก็ได้นะครับหรือกันพื้นที่เขาออก
ครับ
ก่อนที่คุณจะประกาศเขตป่าสงวนนะครับแล้วก็หมายถึงว่าการจัดการหรือการดูแลเนี่ยก็อาจจะร่วมกับชุมชนในการดูแลร่วมกันนะครับเอาชาวบ้านดึงชาวบ้านเข้า มามีส่วนร่วมในการจัดการป่านะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า
อืม ครับ
ปลูกป่าเนี่ยมันปลูกไม่ได้หรอกใช่ไหมคุณต้องปลูกป่าในใจคนให้ได้ก่อน
ครับ
อ๋อครับ
ให้คนเขารู้สึก
อ๋อรักป่า
หวงแหนและรักป่านะครับจริงๆแล้วชาวบ้านที่อยู่ในป่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
คือเขาอยู่กับป่านะครับเขารู้จักป่าดีกว่าเราเยอะนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเขาดำรงชีวิตอยู่กับป่ามาตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้ารัฐหน่วยงานรัฐเข้าใจ การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันก็จะเกิดความเป็นธรรมมากขึ้น และสอดคล้องกับความเป็นจริงคือตัวกฎหมายเองมันไม่ได้มีปัญหานะครับ
ครับ
ปัญหาคือการประกาศการเลือกพื้นที่นะครับในการที่จะประกาศให้จุดนั้นเป็นอะไรเป็นอุทยานเป็นป่าสงวนเนี่ยนะครับมันถ้ามองถึงความเป็นจริงแล้วว่าถ้าตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่เป็นป่าสงวนแล้วมันมีชุมชนอยู่ นะครับมันมี ชุมชนอยู่มีการทำประโยชน์มีการทำเกษตรหรือการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมองว่าเอ้ยถ้าเกิดจะสงวนเนี่ยมันควรจะสงวนเท่าไหร่ยังไง กระบวนการจะเป็นยังไงชาวบ้านสามารถอยู่ได้แค่ไหนยังไงมีกฎมีเกณฑ์การดูแลยังไง ตรงนี้สงวนไว้นะตรงนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำต่างๆเนี่ยคือมันต้องเป็นเขาเรียกมันต้องมีลักษณะของการจัดการร่วม โดยรัฐเนี่ยต้องเข้าไปร่วมมือกับชุมชนในการจัดการนะครับอันนี้มันถึงจะเป็นทางออกที่แท้จริง คือตัวกฎหมายเองเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีปัญหานะอย่างเจ้าของกฎหมายเนี่ยเราไปเอามาจากอเมริกาเนี่ยนะเรื่อง National Park เนี่ยนะ
ครับ
เขาก็ยังมีหลักที่ทำให้คนที่ดั้งเดิมที่อยู่ในนั้นเนี่ยสามารถอยู่ต่อได้ นะครับผมเคยไปดูงานที่อเมริกาเขาก็ยอมให้คนที่อยู่เดิมเนี่ยอยู่ต่อได้แต่อยู่บนการจัดการที่จะต้องมีกฎมีเกณฑ์ในการจัดการร่วมกันนะครับแต่เราเนี่ยไม่เลยนะครับ เรามองเราไม่เห็นคนอยู่ในนั้นนะครับหรือเราคิดว่า
อืม
อนาคตจะต้องอพยพออกมาต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เลยคือฐานที่ตั้งแต่ต้นมันเป็นปัญหาละ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
คือ เขากลัวว่าคนจะทำลายป่าหรือเปล่าครับด้วยประมาณนั้น
ก็อย่างบอกเขานิยามว่าคนที่อยู่ในป่าคือผู้บุกรุกไง
อ๋
อ๋อ
แต่ผมถามผมอธิบายเมื่อกี้ฟังว่าตั้งแต่ป่าประเทศไทยมี
อ
50% 60% เนี่ยถามว่าใครตัด
ไม่รู้
ถูกไหม
ครับ
ถามว่าใครตัดตั้งแต่เริ่มให้สัมปทานป่าไม้ไปใครตัด
อ๋อ
ป่าหายไปครึ่งนึงอ่ะใครตัด
ในทุนนะต่างชาติ
ก็บริษัททำไม้ทั้งนั้นน่ะที่ตัดถูกไหมครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วบริษัททำไม้เนี่ยใครเป็นคนสนับสนุนให้ออกใบอนุญาตให้สัมปทานก็รัฐ
รัฐ
รัฐบาล
ใช่ครับอ๋อ
ถูกไหม คือคำถามผมง่ายๆว่าป่าที่มันหายไปครึ่งของประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ชาวบ้านตัดไง
ครับ
อ๋อ
มันคือรัฐนั่นแหละตั
อืม
อืม
ดผ่านกระบวนการใช่ไหมสัมปทานใช่ไหมเหมือนทุกวันนี้ที่เรากำลังพูดถึงพลังงานเนี่ย ปิโตรเลียมเนี่ยนะครับ
ครับ
เหมือนป่านั่นแหละครับ ตอนนี้เราใช้วิธีการจัดการปิโตรเลียมยังไง เราให้สัมปทานเอกชนไป
ครับ
ถูกไหมเอกชนขุดขึ้นมาเสร็จเป็นของเอกชนเอกชนขายเข้าตลาดเราต้องไปซื้อน้ำมัน ซื้อจากนายทุนมา
อ๋อ
ถูกไหมคือ
ครับ
ระบบการจัดการทรัพยากรแบบสัมปทานเนี่ยโลกเขาเลิกหมดแล้ว
อ๋อ
ในเอเชียไม่มีแล้วนะครับ
อ๋องั้นก็
เขาเลิกหมดแล้วเขาใช้วิธีการแบ่งปันผลผลิตคือทรัพยากรเป็นของรัฐอยู่ คุณมาร่วมทุนกับรัฐในการขุด
ครับ
นะครับผลผลิตได้มาแบ่งกัน
อ๋อ ครับ
70-30 อะไรก็ว่าไปแล้วรัฐยังเป็นเจ้าของ
อ๋อ
คุณก็เอาส่วนหนึ่งไปคุณจะไปค้าอะไรเรื่องคุณ นี่คือหลักการของการจัดการทรัพยากรที่ผ่านมาที่เขาเรียกร้องอยู่ตอนนี้เป็นรูปพลังงานเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งในข้อเรียกร้องเขาคือให้ยกเลิกสัมปทาน แล้วตั้งบริษัทจัดการปิโตรเลียมขึ้นมาแล้ว แบ่งปันผลผลิตกับผู้ประกอบการอันนี้ก็เหมือนกันเงี้ย คือผมถามว่าถ้าเกิด รัฐมองประชาชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของการจัดการทรัพยากรนะครับคนกับป่าอยู่ด้วยกันได้เนี่ย
ครับ
คุณก็ให้ ประชาชนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนถูกไหมฮะรัฐก็ให้เลยก็ใครบอกให้อ่ะโอเคคุณดูแลป่าที่นี่ นะครับผลผลิตที่เกิดขึ้นจากป่าคุณจะแบ่งให้ประชาชนยังไง นะครับรัฐส่วนหนึ่งเอาไปนะครับเป้าหมายคือดูแลอนุรักษ์
ครับ
นะครับแต่เขาก็ต้องมีสิทธิได้ประโยชน์จากป่าด้วยในการจัดการ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทำไมก็ถึงรักษาป่าไม้ได้ 80% ของประเทศ เพราะให้ชุมชนมีส่วนจัดการป่า ผลผลิตจากป่าเนี่ยชุมชนก็มีส่วนได้รับ มีบางเมืองเนี่ยก็ทำเป็นเมืองป่าไม้นะครับ
อ๋อครับ
ผลผลิตที่เกิดจากป่าทั้งหมดเนี่ยชุมชนมีเขาเรียก มีผลประโยชน์ร่วม นะครับเมืองนั้นทั้งเมืองทำเฟอร์นิเจอร์ เขาตัดไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วเขาก็ปลูกนะครับมันก็หมุน
อ๋อ
นะสมมติปีนี้เขาเปิด1ไร่เอาไม้ลงมาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับปีหน้าเขาก็ไปแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ปลูกแล้วเขาไปเอาแปลงต่อไปมันก็วนอย่างเงี้ยพอกลับมา10 ปีปุ๊บป่าขึ้นมาเหมือนเดิม
อ๋อครับ
นี่คือหลักการจัดการป่าคือผมคิดว่านักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยทุกคนที่เรียนจบมารู้ นะครับแต่กฎหมายหรือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่ได้มุ่งไปสู่การจัดการร่วมเพื่อเกิดความยั่งยืน คุณมุ่งเน้นในแง่ของการที่จะเขาเรียกอะไร จะจัดการ แบบ เอาตัวเลขอะ ว่าตรงนี้เป็นป่าอยู่
ครับ
นะครับเวลาไปรายงานเนี่ยผมไม่แน่ใจ 31% เนี่ยมีเหลือป่าจริงๆกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างเนี้ยอย่างภาคกลางที่เราไปดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่เขาใหญ่หรือที่เราเป็นข่าวที่ว่ารีสอร์ทโอ้โหขึ้นเต็มไปหมดต่างๆเนี่ย
อืม
ผมถามเพื่อไปสแกนพื้นที่จริงๆแล้วตกลงมันเหลือป่าจริงๆเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครรู้นะครับ
ครับ
มีแต่แผนที่ที่มีการประกาศเขตป่าไปแล้วแล้วก็ตัวแผนที่นะมาวัด
อ๋อ
นะปัจจุบันเขาบอกโอเคใช้แผนภาพถ่ายอากาศในการสำรวจ มันก็อาจจะได้ระดับหนึ่งนะดูจากดาวเทียมลงมาเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันต้องไปดูของจริงด้วยว่าตกลงไอ้สีเขียวที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันคือป่าป่ะ หรือจริงแล้วมันเป็นต้นไม้ที่เป็นผลผลิต
อ๋อ
ทางการเกษตรหรือเป็นต้นไม้ยืนต้นที่เป็นต้นไม้ที่ มีเจ้าของหรือเป็นที่ที่มีการ มันหลายอย่างในความเป็นผมคิดว่าการจัดการป่าณวันนี้เนี่ย ไอ้พรบป่าไม้พรบป่าสงวนพรบอุทยานเนี่ยฐานคิดของกฎหมายเดิมคือเจตนารมณ์เดิมเนี่ยมันไม่สอดคล้องความจริงในปัจจุบันแล้ว
อืม
มันต้องปรับ
ครับผม
นะครับต้องปรับและต้องเปลี่ยนคือสมัยนั้นประชากรประเทศไทยอาจจะมีสัก10 ล้านคน
ครับ
อืม
ปัจจุบัน 6-5 ล้านคน
ครับ
นะครับแล้วที่ดินมันจะโยงกันเรื่องที่ดินด้วยนะเพราะว่าความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินก็มีส่วน
ครับ
เพราะทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ไม่มีที่ดิน พอไม่มีที่ดินปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มีการลุกเข้าไปในที่ของรัฐ ในประเภทต่างๆหรือลุกเข้าไปในที่ป่านะครับคนกลุ่มนี้ไม่มีที่ทำกิน
อืม ครับ
นะครับมีรายได้น้อยนะครับไม่สามารถยังชีพได้ถ้าไม่มีที่ดินเขาก็ลุกบางส่วนก็ลุกเข้าไปในเขตป่า มันทำให้เนี่ยปัญหาเรื่องที่ดินกับป่าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเดียวกันที่จะเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความปัญหาที่ตามมา มันสรุปแล้วคือมันเป็นเรื่องของการจัดการ นะครับการจัดการป่าเนี่ยในมิติของความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันถ้ารัฐปรับจูนทัศนคติตรงนี้นะครับแล้วก็มองว่า ประชาชนก็มีส่วนร่วมในการจัดการ หรือมองว่าป่าไม้หรือทรัพยากรป่าไม้เป็นของประชาชน
อืม
นะครับนั้นการจัดการเนี่ยคือมันก็ต้องมุ่งมาสู่ เขาเรียกผลประโยชน์ของประชาชนด้วยถูกไหม
ครับ
ไม่ใช่มองประชาชนเป็นศัตรูเนี่ยมองคน15ล้านคนในเขตป่าเป็นศัตรู
อืม
แล้วต้องจัดการคนเหล่านี้เป็นศัตรูของรัฐเนี่ยต้องดำเนินการกับเขา
ครับ
มาตรการของการดำเนินการแบบนี้มันก็นำมาสู่การจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายบังคับใช้กับเขา
อืม
แต่คำถามคือตอบว่าแล้วสุดท้าย ดำเนินการกับคนเหล่านี้แล้วเนี่ยป่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
อ๋อ ครับครับคุณสุริชัยครับคุณสุริชัยมีความเห็นเกี่ยวกับการที่การกระทำของเจ้าหน้าที่เนี่ยต่อประชาชนนี้อย่างไรบ้างครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมแบบบอกพื้นที่มาคือเขาจะบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความไม่เป็นธรรมอย่างมากนะครับคือมีการทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นครับคุณสุริชัยคิดว่ายังไงครับ
ก็ผมถามมาตรการของการจับกุมดำเนินคดีเนี่ย นะครับวิธีคิด ง่ายๆนะครับ
ครับ
มันก็คิดเหมือนตำรวจคิดเหมือนทหาร ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วตำรวจทหารในเวลาไปดำเนินคดีกับ ผู้กระทำผิดกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าเป็นความผิดซึ่งหน้าหรือเป็นความผิดที่สืบทราบมาว่ามีการกระทำผิดเนี่ยการดำเนินการคือต้องจับกุมถูกไหมเข้าไปดำเนินคดีในการจับกุม
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีป่าไม้พรบป่าไม้พรบอุทยานเนี่ยเขาให้อำนาจเจ้าพนักงาน นะครับให้อำนาจเจ้าที่ป่าไม้ให้อำนาจเจ้าที่อุทยานสามารถเข้าไปดำเนินการในการรื้อถอนจับกุมนะครับ
อ๋อ
มีอำนาจในการเข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะในพื้นที่ และอำนาจตามพรบป่าไม้พรบสงวนหรือพรบอุทยานเนี่ยให้อำนาจเจ้าพนักงานเนี่ยสูงมาก
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นการเข้าไปกระทำหรือดำเนินการกับชาวบ้านเนี่ยนะครับแน่นอนมันก็มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งหรือนำมาสู่ความรุนแรงบางอย่าง
อืม
นะครับหรือกระทั่งใช้อำนาจที่ใช้อาวุธหรือใช้ต่างๆที่อาจจะมองดูเป็นเรื่องรุนแรงมันก็เป็นโอกาสปะทะแบบนั้นได้
อ๋อ อ๋อ
มันก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไร คือมันมองว่าคนที่บุกรุกป่าเป็นอาชญากร
อ๋อครับ
นะครับ แล้วการที่เราจัดการอาชญากรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติดข่มขืนทำชำเรา มันถูกมองเหมือนกันหมด ถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามาตรการในการดำเนินการกับคนเหล่านี้เนี่ยมันก็กลายเป็นมาตรการของการปราบปรามอาชญากรรม
อ๋อ
นะครับคือผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะละเมิดไม่ละเมิดอย่างที่น้องถามเนี่ยนะครับแต่ให้เห็นวิธีคิดของเจ้าที่
อ๋อ อ๋อ
นะครับพอมันมองคนเหล่านี้เป็นอาชญากรผู้กระทำผิดกฎหมายที่ต้อง คือมองเป็นศัตรูเนาะไปต้องจัดการเขาเหล่านี้คนเหล่านี้เอาไปดำเนินการตามกฎหมายไปขึ้นศาลให้ศาลตัดสินจำคุกอะไรก็ว่าไปคือเข้าไปสู่ process ของการเอาคนเหล่านี้เข้าเรือนจำเข้าคุกไป
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะเป็นคนที่กระทำความผิดกฎหมายนะครับนี่คือช่องทางของมันที่นำมาสู่การดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ ไม่รู้ถ้าถามมาว่าเป็นการละเมิดมันหรือไม่ละเมิดถามแล้วไอ้กลไกเหล่านี้มันถูกสร้างขึ้นโดยรัฐอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับไม่ว่าจะทำผิดกรณีอะไรถูกไหมขับรถชนคนตายก็ติดคุกเหมือนกัน
ครับ
นะครับบุกรุกป่า หรือเสพยาเสพติดหรือขายยาเสพติดมันอยู่ในโปรเซสเดียวกัน
อืม
ถูกไหมเพียงแต่ว่าเจ้าที่จะดำเนินการเนี่ย ในลักษณะที่ เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนขนาดไหนอันนี้อีกเรื่องนึง
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ให้เห็นวิธีคิดของคนที่ไปดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยมันคิดบนฐานคิดเดียวกัน
ครับ ครับ จริงๆเขาก็อยู่กันมานานนะครับแต่ความในความคิดผมคิดว่าแบบเขาก็น่าจะมีความชอบธรรมในพื้นที่นั้นหรือเปล่าครับ
อะไรรองรับอ่ะ
กฎหมายธรรมชาติหรือเปล่าครับ
กฎหมายธรรมชาติประเทศเราใช้กฎหมายธรรมชาติเหรอ
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ครับ
นั่นสิต้องไปขอกฎหมายธรรมชาติจากพระเจ้ากันมั้ง
อ๋อครับ
ใช่ไหม เราใช้กฎหมายลักษณะเป็นสำนักกฎหมายบ้านเมืองใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมกฎหมายต้องมาจากรัฐ
ครับ
ต้องเป็นกฎหมายและอักษรด้วยถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจารีตประเพณีมาทีหลัง
ครับ ครับผม
ถูกไหมสมมติไม่มีกฎหมายป่าไม้สิ ถ้าไม่มีพรบป่าไม้ไม่มีพรบป่าสงวน ถูกไหมไม่มีกฎหมายบังคับใช้ ใช่ไหมต้องใช้อะไรครับ
ครับ จารีตประเพณี
ถูกต้อง ถูกไหมแต่อันนี้เนี่ยมันมีกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษร
อ๋อครับ
ใช่ไหมมันติดล็อกนะเราเป็นนักกฎหมายเนี่ยในประเทศนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเราจะเอาอะไรมายืนยันที่จะ
อ๋อ
ยืนยันสิทธิ์ของประชาชนได้ในเมื่อกฎหมายเนี่ยมันไม่เปิดช่อง
ครับ
ถูกไหมโอเคหลังก่อนหน้านี้มันจะ พอมีนะเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญรับรองสิทธิชุมชนไว้
ครับผม
ในรัฐธรรมนูญ40และรัฐธรรมนูญ50 แต่ที่ผ่านมาเราก็ใช้มาตรา66รัฐธรรมนูญ50นี่แหละสู้
ครับ
นะครับหลายคดีแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปสู้นะครับแต่เสียดายนะครับเสียดายว่ากระบวนการทำเองก็ยังมองไปไม่ถึง
ครับ
นะครับก็ยังยึดเอากฎหมาย ระดับพระราชบัญญัติเนี่ยและหลักอักษรเนี่ยกฎหมายในเขาเรียกกฎหมายที่เป็นกฎหมาย ในการปฏิบัติเนี่ยเป็นตัวตั้ง
อ๋อ
นะครับยังมองไม่ถึงว่าชุมชนที่อยู่ในเขตป่าเนี่ยมีสิทธิชุมชนตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
กระบวนการยุติธรรมก็ยังมองคนเหล่านี้เป็นผู้บุกรุกอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาตัวรัฐธรรมนูญมารับรองสิทธิให้คนเหล่านี้เนี่ย ผมไม่เคยเห็นคำพิพากษาเลยนะ
ครับ
เราสู้กันอยู่พอสมควรแหละที่ผ่านมาทั้งทางวิชาการทั้งแง่คดีเราก็พยายามเอาหลักสิทธิชุมชนไปสู้ในคดี อยู่หลายคดีแต่ยังไม่เคยเห็นคำพิพากษาศาลฎีกาออกมารับรองสิทธิ์ให้ชุมชน หรือให้ชาวบ้านหรือให้จำเลย ในการมีสิทธิ์ที่อยู่ใน ที่ดินของตัวเองถึงแม้จะไม่มีเอกสารสิทธิ์ ในเขตป่า
ครับ
นะครับเพราะนั้นคือเขาเรียกระบบกฎหมายระบบคิดในกฎหมายไทยเนี่ยยังไปไม่ถึง
อืม
ขนาดรัฐธรรมนูญรับรองนะ
โอ้โห
ครับ
ครับ
แล้วคุณสุมิชัยคิดว่า ทางแก้ปัญหาหรือแนวทางการแก้ปัญหาในเรื่องปัญหาพวกเนี้ยนะครับ ทางไหนที่แบบจะ
ผลระยะยาว
จะ
มีผลระยะยาวมากที่สุดครับเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว
ก็ต้องแก้ครับในความเห็นต้องแก้กฎหมาย34ฉบับเนี่ย
อ๋อถึงแก้กฎหมาย
แก้เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน ของสังคมนะครับส่วนจะแก้ออกมาแล้วเนี่ยจะนำจะใช้วิธีการไหนกลไกไหนระบบไหนเนี่ยต้องมานั่ง
อืม
เขาเรียกต้องมารื้อมาดูด้วยกัน คือรัฐต้องไม่นั่งแก้คนเดียวนะครับ
ครับ
จะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมเพราะว่าประชาชนเป็นผู้รับผลกระทบในปัจจุบัน
อืม
ครับ
ครับ
นะครับไม่ต้องมองไกลเอาคนที่อยู่ในป่าทั้งหมดตอนนี้นะครับคุณอยากให้กฎหมายมันออกมายังไง นะครับอยากให้สิทธิ์ที่เขามีอยู่ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะลงชีวิตอยู่ในเขตป่าได้หรืออาจจะเรียกร้องให้รัฐดูแลยังไงนะครับหรือรัฐถ้าจะข้อออกมาในรัฐต้องดำเนินการเป็น1 2 3ในการจัดการนะครับถ้าเป้าคือต้องการรักษาป่าไว้
ครับ
31% ที่ว่าเนี่ยนะครับหรืออาจจะทำให้มากขึ้นเป็น
ครับ
40% อย่างที่คสช.ประกาศไปแล้วเนี่ยนะครับมาตรการของการดำเนินการนะครับจะทำยังไง
ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับคสช.ใช้มาตรการเดียวกับป่าไม้ที่เคยใช้ก็คือใช้กฎหมายป่าไม้กับคำสั่งตามกฎอัยการศึกนะครับปราบปราม
อ๋อ อ๋อ โห
ผู้กระทำความผิดบุกรุกนะครับนั่นหมายถึงว่าวิธีคิดของเขามองชาวบ้านเป็นผู้บุกรุกตั้งแต่ต้นนะครับมาตรการนี้ยังอยู่
อืม อืม ครับ
เพราะวิธีการแบบเดิมเนี่ยนะครับมันไม่นำไปสู่การหาทางออกได้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วโดยความจริงเนี่ยคนที่อยู่ในนั้นก็คือ คนยากไร้ประชาชนที่มีโอกาสหรือมีเขาเรียกมีโอกาสน้อยอยู่แล้วในทางสังคม
ครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวง่ายๆนะครับที่ผมเสนอก็คือแก้กฎหมาย นะแต่กระบวนการแก้จะต้องนำมาสู่การมีส่วนร่วมประชาชนในการหาทางออกร่วมกัน
อ๋อครับผม
แล้วเป็นการสุดท้ายคือเป้าหมายของการแก้คือต้องเปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการร่วมกัน
อ๋อ
จัดการป่าร่วมกันนะครับ นั่นคือหลักก็คือเอาหลักฐานสิทธิชุมชนเดิมในรัฐธรรมนูญนั่นแหละมาเป็นฐานคิด ก็คือหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องเข้าไปร่วมกับชุมชนในการจัดการป่า ต้องมาเขาเรียกมาเป็นเขาเรียกเป็นพันธมิตรกัน นะครับในการออกแบบด้วยกันในการจัดการป่านะครับหมายถึงว่าชุมชนก็สามารถได้ประโยชน์ด้วยนะครับด้านหนึ่งก็คืออนุรักษ์ด้วย แล้วใช้ประชาชนนั่นแหละเป็นผู้ดูแลป่า เจ้าที่ของรัฐไม่ต้องไปทำอะไรนะครับให้ชุมชนดูแลป่าถ้าคุณจะสนับสนุนงบลงไปเนี่ยคุณก็สนับสนุนงบลงไปให้ชุมชนดูแลป่า
ครับ
นะครับอาจจะร่วมกับท้องถิ่นร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่นด้วยดึงภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการ อย่างเงี้ยยั่งยืนนะ ซึ่งวิธีนี้เขาใช้ทั่วโลกเลย ประเทศไทยนี่เป็นอนุรักษ์จริงๆนะกฎหมายเพราะกฎหมายพวกนี้เป็นกฎหมายในยุค
อ๋อ
เขาเรียกยุคอาณานิคม
อ๋อครับ
ครับ
นะครับอย่าคิดเรื่องการทำไม้เนี่ย นะครับมันเป็นเรียกกฎหมายเก่าในยุคอาณานิคมอ่ะนึกออกไหมครับปัจจุบันนี้มันเลิกอาณานิคมหมดแล้วทั่วโลกอ่ะ แต่เรา ยังมีฐานคิดเรื่องกฎหมายแบบอาณานิคมอยู่เลย
อืม
อันนี้มันเป็นปัญหามากปิโตรเลียมเนี่ยเห็นชัดสุดครับ สัมปทานป่าไม้หรือสัมปทานแร่สัมปทานปิโตรเลียมเนี่ยมันคือระบบ การจัดการทรัพยากรในยุคอาณานิคม
ครับ
นะครับปัจจุบันเขาเลิกหมดแล้วโลกอ่ะ
อ๋อ
แต่เราเป็นกลุ่มแบบเขาเรียกชอบบอกข่าว
ครับผม ครับก็จากปัญหาที่พวกเราออกพื้นที่กันนะครับก็มีลุงคนนึงถามพวกเราว่าแบบ มีโอกาสไหมที่เขาจะได้เอกสารสิทธิ์ในพื้นที่นั้นนะครับคือจะมีโอกาสในอนาคต สามารถรัฐสามารถออกให้พวกเขาได้ไหมครับ จะเป็นไปได้ไหมครับ
เอกสารสิทธิ์ในที่คำถามเขาคืออะไร
ใน เอกสารสิทธิ์อย่างเช่นเขาอยากได้ โฉนดนะครับในพื้นที่ที่เขาอยู่ครับในเขตป่าสงวนครับ
ถ้าโอกาสถ้าตอบแบบนักกฎหมายก็คือต้องถอนสภาพป่า
ครับ อ๋อ
นะครับ
ครับ
รัฐต้องถอนสภาพความเป็นป่า แล้วนะครับก็คือยกเลิกความเป็นป่าสงวนเวรนั้นนะครับ
ครับ
กลายเป็นที่ดินเขาเรียกเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าหรือเป็นที่ดินมือเปล่า
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ส่งให้กรมที่ดินดำเนินการในการออกเอกสารสิทธิ์อะไรเงี้ยได้
อ๋อ
แต่ถ้ายังเป็นเขตป่าสงวนอยู่เขตอุทยานอยู่นะครับ ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้เลย
ไม่ทาง อ๋ออ๋องั้นพวกแสดงว่าพวกเขาก็จะไม่มีทางได้เอกสารสิทธิ์แน่นอนใช่ไหมครับ
ยกเว้นมีการถอนสภาพ
เป็นไปได้ยาก
นะครับ
อ๋อมันคงเป็นไปได้ยากครับผม
แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีนะครับถ้ามีการถอนสภาพนะครับและกระบวนการถอนสภาพอย่างที่ผมบอกว่า
ครับ
คือถ้ามีการแก้กฎหมายเนาะ แล้วก็สแกนใหม่หมดเลยประเทศนี้ แล้วไปดูว่ามีการครอบครองที่ดินของประชาชนอยู่ขนาดไหน นะครับแล้วก็ไปออกแบบว่าจะรับรองสิทธิประชาชนในแบบไหนมันอาจจะไม่ได้โฉนดหรือน.3นะครับ
ครับ ครับ
แต่อาจจะได้เอกสารบางอย่างที่รัฐออกให้ นะครับในการอนุญาตให้สามารถทำประโยชน์ได้เหมือนสปก.
อ๋อ
อ่ะเมื่อก่อนถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
สปก. 4-01 แล้วก็แล้วแต่นะออกในเขตป่านั่นแหละเมื่อก่อนก็คือเขายกเลิกเขตป่าแล้วก็ส่งให้สปก.ในการดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์
อืมครับ
นะครับเมื่อก่อนก็ป่าไม้ก็เขาเรียกอะไรยกพื้นที่ให้กับสปก.เยอะนะในประเทศนี้ ในการนำสู่การออกเอกสารสิทธิ์ให้ประชาชนไปใช้ระบบนี้ก็ได้ นะครับสปก.
อ๋อ
ก็เป็นเอกสารสิทธิ์ประเภทหนึ่งแต่ว่ามันซื้อขายไม่ได้ นะครับตกทอดมรดกได้เขาก็ต้องการประชาชนใช้ประโยชน์จากที่ดินจริงๆไม่นำสู่การขาย
อ๋อ
เปลี่ยนมือนะครับแต่ที่ผ่านมาก็ล้มเหลวนะ ถึงเป็นสปก.มันก็ขายอยู่
อ๋อ
แต่นี้แต่ว่าข้อเสนอใหม่ที่เราเสนอเนี่ยก็คือเราเสนอให้เป็นลักษณะกรรมสิทธิ์ชุมชน
อืม
เป็นสิทธิชุมชนคือไม่ให้ปัจเจกไง เพราะรู้ว่าปัจเจกในสุดท้ายเนี่ยเสร็จตลาดอ่ะ
ครับ
แม้มีคนมีตังก็อยากได้ที่สวยๆมาก็มาซื้อแต่แม้ถึงแม้จะไม่เปลี่ยนชื่อนะมีชื่อแกอยู่ก็มีสัญญาผูกมัดกัน นะครับเพราะสปก.มันซื้อขายไม่ได้ นะครับแต่บางทีก็มีวิธีการสลับซับซ้อนนำมาสู่การออกเอกสารสิทธิ์ทับลงไปก็ได้
อ๋อครับ
อันนี้ปัญหาที่มันเป็นที่ผ่านมาแต่ข้อเสนอของภาคประชาชนเนี่ยคือเสนอให้มันเป็นนั่นแหละกรรมสิทธิ์ของชุมชน
ครับ
นะครับหรือเป็นโฉนดชุมชนหรือสิทธิชุมชนในการจัดการร่วม ตัวแกเองก็จะได้สิทธิ์
อ๋อ
แต่จะเป็นสิทธิ์ที่ร่วมกับชุมชนนะ
อ๋อ
ต้องอยู่ under ชุมชนอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้พื้นที่เนี่ยมันถูกแทรกแซงโดยตลาดและสุดท้ายเนี่ยที่มันก็เปลี่ยนไป แล้วแกก็ต้องที่ดินสุดมืออยู่ทีก็ต้องไปหาที่ใหม่ในอนาคตอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ต้องเกิดความยั่งยืนจริงๆข้อเสนอนี้มันพูดกันมา10 ปีนะ ให้กับรัฐบาลในการรัฐบาลที่2รัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามทำอยู่แต่ว่ามันใช้เวลา
ครับ อืม
นะครับเพราะหน่วยงานอย่างป่าไม้อย่างอุทยานเขาก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปรับรองสิทธิ์ให้กับชาวบ้านที่อยู่ในเขตป่าเขาก็กลัวว่าป่าเขาจะเสียหาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความขัดแย้งในการจัดการเนี่ยมันยังขัดแย้งกันอยู่เนี่ยมันเลยยังไม่สามารถที่จะนำไปสู่การรับรองสิทธิของประชาชนที่อยู่ในเขตป่าเนี่ยได้อย่างเป็นรูปธรรม
ครับ
นะครับมีข้อเสนอมาตลอดที่ผ่านมา
ครับผมครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณสุมิชัยอาจารย์มากเลยนะครับครับผมก็ สำหรับวันนี้เราก็ได้ความรู้กันมาก เลยนะครับผมก็วันนี้ผมพารากรเรืองนุกูลครับ
และผม นัฐพงษ์ เทพพรหมมาครับ
ครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ฟังสำหรับความรู้ที่เราได้มอบให้ในวันนี้นะครับ
แน่นหนาเลยครับวันนี้
และนี่ก็เป็นปัญหาจากที่เราไปลงพื้นที่กันมานะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผมซึ่งเราก็จะไปสัญจรกันแบบนี้ทุกๆปีเลยนะครับ ซึ่งพอสัญจรเสร็จแล้วเราก็จะไปสอบถามปัญหาจากชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นนะครับว่าชาวบ้านมีปัญหา
ครับผม
ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราก็จะนำมาวิเคราะห์กัน
ครับ
แล้วก็มาอธิบายให้ท่านผู้ฟังรับชมรับฟังกันแบบนี้นะครับผม
ครับผม
ปีหน้าเราจะไปกันที่ไหนกันเชิญท่านผู้ฟังติดตามกันได้นะครับแล้วก็จะมีปัญหาอะไรมาฝากท่านผู้ฟังกัน ก็เชิญรอรับฟังได้นะครับผม
ครับผม
ก่อนที่จะจากกันวันนี้ขอให้คุณนัฐพงศ์กล่าวขอบคุณคุณสุมิชัย สักนิดนะครับ
ครับผมก็ในฐานะตัวแทนของรายการตราชูคู่ชาวบ้านนะครับก็ขอขอบคุณ คุณสุมิชัยหัตถสารนะครับ ที่ได้มาให้ความเห็นและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติป่าไม้และความเป็นมาของการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมานะครับ
วันนี้นะครับผมก็เป็นวันรับน้องขึ้นดอยนะครับก็เป็นประเพณีการรับน้องของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับก็ขอฝากไว้เรื่องนึงนะครับว่า
ครับ ใช่แล้วครับ
รับน้องกันแล้วอย่ามีแอลกอฮอล์นะครับ
ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
อันตรายมากเลยครับแอลกอฮอล์ก็ควรปลอดแอลกอฮอล์กันนะครับ
ครับผม
และสำหรับอาทิตย์หน้าเราจะนำเสนอเรื่องใดต่อไปนะครับเชิญผู้ฟังอย่าลืมติดตามกันได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผม
ครับผม น่าเสียดายครับ
ครับได้ยินคำนี้ก็เสียดายกัน
น้ำตาจะไหลเลยครับ
ทุกทีเลยครับก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับผม ครับ
สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 และคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่สนับสนุนรายการตราชูคู่ชาวบ้านของเรามาโดยตลอด
ครับผม
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเสาร์นะครับ
เวลาใดครับ
ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ครับผมทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 หรือหากท่านผู้ฟังมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายหรือจะติชมรายการของเราก็สามารถติดต่อได้ทาง คณะนิติศาสตร์
ครับผม
ครับผมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับ ที่อยู่ก็239ถนนห้วยแก้ว
ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับหรือโทรศัพท์เบอร์อะไรครับคุณนัฐพงศ์
053ครับ942 909นะครับ
และ
โทรอีกครั้งนะครับ
ครับผม
053ครับ942 909นะครับ
ครับผมและสำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ได้จัดทำขึ้นมาแล้วนะครับคือทาง Facebook ครับ
ครับผม
พิมพ์ไปที่แฟนเพจตราชูคู่ชาวบ้านของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวนี้แฟนเพจเราได้อัปเดตกันทุกๆวันนะครับผม จะมีทั้งข้อมูลข่าวสารของกฎหมายหรือว่า
ครับผม
กิจกรรมที่ตราชูคู่ชาวบ้านของเราได้ทำกันเราก็จะได้ลงในแฟนเพจให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ
จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของ
ใช่ครับผม
ชมรมของเรานะครับ
ครับผมและสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ